อะไรของพี่ดัง
โทรศัพท์เขา
โอ้สวยมากเลยเนาะ
อืม
อันนี้เป็นไก่ดำค่ะแบ็คเนี่ยเนื้อไก่ปุยเลย เนี่ย อยู่ตามเง่าไม้ โอ้ยตามเง่าไม้ ทำไงล่ะทีนี้
ไปเอาใส่ <coughs> มันกำลังอ่อนอยู่
พี่
มันอ่อนอยู่
พี่งัดมันเด็งัดเอางัดเอา
งัดไม่ได้แล้ว
มีดไม่ได้เอามาเหรอ
มีตันไกล เดี๋ยวไปเอามา หอมไหมหอมเนาะ
หอมหอมมากเลย ไก่อันนี้อร่อยกว่าไก่ส้มนะ
เออ
เนาะ
อืม
ไก่อันนี้อร่อยกว่าไก่ส้ม
พอแล้วปะ
พอแล้วเหรอเอาหอบ
พอ
แล้วละถ่าย
พอพอพอ
สวยเนาะ
อ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีดีค่ะเยอรมัน แล้วกำลังจะไปป่าข้าวโพดค่ะ อากาศดีมากเลย เมื่อวานก็อากาศดีวันนี้ก็อากาศดีนะ เห็นไหมคะ กำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์ค่ะนัดเจอเพื่อนสาวไปหักข้าวโพดข้าวโพดอ่อนๆอร่อยละลายในปากเลยนะคะเที่ยวนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่ป่าข้าวโพดค่ะ กำลังเดินทางไปสวนข้าวโพดค่ะรอบสอง
รอบสอง
แดดดีดีค่ะวันนี้ ถ้าไม่ไปก็จะเสียดายมากเพราะว่ารอบนี้อร่อยมาก หวานอร่อยละลายในปากเลย เที่ยวก่อนไม่อร่อยเนาะ เที่ยว
ไอโอเอาผักเน่นมาด้วยเอาใบขึ้นช่ายมา
เอาไปละ เอามาให้เหรอ
เออเดี๋ยวว่าจะส่งไปให้หนิงมันเดี๋ยวไปเก็บข้าวโพดส่งไปด้วยเลย
อืมอืม
เสียเท่าไหร่ช่างหัวมันอืมมันเขายังส่งให้เรากินเนาะ
เนาะละลายในปาก ใช่ถูกต้องแล้วคิดแบบนี้ถูกแล้ว
ทำยิ่งจะอันนี้สิยิ่งยิ่งป่วย
เหรอ
ตอนนี้แกก็แข็งแรงอยู่
มันแข็งแรงแล้ว
แกก็ เออเดินว่าแค่ตันฝักเนาะมันเป็นสลักอันฟานน่ะนะ
โซ ก็ต้องใช้เวลาเนาะ
เออใช้เวลาแกก็เดินได้อะไรได้อยู่ไม่ใช่ไม่ได้แต่ว่า
ทำสอบทำสวน
ตอนนี้ เออแกก็ทำความทำนู่นทำนี่มันก็เลยร่างกายสมบูรณ์ไงเข้าใจยัง
อืม
ถ้านอนแล้วเลือดมัน
ถึงสวนแล้วนะคะแต่เจ้าของสวนยังไม่มาเปิดก็เลยเดินชมวิวก่อน
นี่ บ้าบหกที่เขามีขาย
นะคะได้เดินชมวิวฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็เป็นข้าวโพดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้คนหัก มีฟักทองด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูสวนฟักทองหน่อย ชมได้เนาะ สวนฟักทองเขาหน่อย
เหมือนต้นเทียนเนาะนี่
เออเหมือนต้นดอกแก้วด้วย
อืม
พี่ว่าไหม
เออ
ไหนดูสิ
เหมือนต้นเทียน
มุมนี้สวยจังเลยอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยค่ะดู เนี่ยสวยเนาะมันต้นดอกแก้ว มาถึงไวมาถึงสี่สิบนาที
มันก็ก็ไม่ไกลเนาะ
ออกยี่สิบสองใช่ไหม
อ่ะ
ออกยี่สิบสองมาถึงสี่สิบ เท่ากับว่าใช้เวลาสิบกว่านาทีเองเนาะ
อืม
เนี่ยค่ะเป็นฟักทองนะคะเนี่ยเขาปลูกไว้เต็มเลย เขาให้คนไปเด็ดยอดป่ะไม่รู้เนาะ
อันนี้ไม่ใช่ฟักทองอันนี้บวบ
เอ้าเหรอทำไมมันใบใหญ่จัง
มันลูกยาวไงลูกใหญ่
ไหนไปดูสิ
เขาให้เก็บเองด้วยซ้ำ
จริงเหรอ
ใช่
พี่เคยมาเก็บยัง
มีคนเขาเก็บวันนั้นไง
อ๋อเหรอเขาให้เด็ดยอดด้วยไหม
ไม่รู้เขา
อืม ดูสิคะ พี่กัญญาบอกว่ามันไม่ใช่ฟักทองมันเป็นบวบ ยอดย้ายใหญ่เนาะ ดูสิยอดเขาใหญ่
เฮ้ยฟักทองเฮ้ยรัก
ยอดย้ายใหญ่ไหนเห็นลูกแล้วเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
นี่
ไหนพี่เขาให้เก็บเหรอ
ให้ให้เก็บอยู่นะฟักทองก็มีนะที่มิดเขาบอก
ไหน
นี่ไง
ป้าดลูกใหญ่จัง ป้าดทำไมลูกใหญ่จัง
เออ
โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยเนาะ
เออ
อืมดูหน้าท่าทางจะมันนะลูกแบบนี้
อือฮะ
อืมดูยอดเขาหน้าไปแกงเนาะ
อืม
โอ
วันนั้นนะว่าพี่สุทินให้แต่พี่หาไม่เจอ
้ ยอดอวบๆเนาะ
ยอดไอ้นี่ไหม
โอ้กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ สวยนะคะโหม นี่ค่ะป้ายเขา ป้ายต้อนรับ ฝั่งนี้ก็เป็นเจ้าของเขา เขาขายเกี่ยวกับไม้ไม้เผาด้วยนะคะ
ดูดู
นี่ค่ะคามีนฮอล
อ๋อ
สำหรับไปเผาความร้อนเนาะ
อ๋อ
ไปเผาคามีนโอ้นี่ไงพี่ลูกหนึ่ง
ใช่ไง
พี่มาดู
อ่ะฮะ
เนี่ยมีคนมาตัดเขาทิ้งลง
เหรอ
แน่ตัดขั้วเลยอ่ะ
เออแสดงว่าเขาไม่เอาไปไง
ว้ายตายแล้วมาตัดทิ้งเลย
นี่ไง นี่
ว้าย
นี่ตัดขั้วทิ้งไว้เนี่ย
ว้ายทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
อืม
อ๋อนี่ไงลูกนี่ก็ตัดดูดิ
อืมอืม
ว้ายใครมาตัดของเขาเนี่ยขโมยเหรอ
ไม่รู้เขา
อ๋อหรือว่าเจ้าของเขาตัดทิ้งไว้
เออเขาไม่อยากให้มันโตมากเลยไง
อืม อันนั้นเป็นสวนถั่วลิสงหรือเปล่าไปดูก่อน
ไปดูไปดูไปดู
ไปดูก่อนสวนถั่วลิสงหรือเปล่า
ยอดมันสวยเนาะรัด
นี่พี่ลูกเล็กๆของมันน่ะ
ไหน
นี่เอาไปแกงส้ม สวนแล้วค่ะ
ต้นอะไรอ่ะ
สาวๆถึงสวนแล้ว
โตเฟิน
สวยเอาไปแกงส้มได้นะ สวนฟักทองค่ะ เขาเปิดให้เก็บอยู่นะคะ เดินตามหอ ฝั่งนี้ก็เป็นขายไม้นะคะขายไม้ฟืนนะ เจอเห็ดเผาะอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ดูว่าเต็มเลย ถั่วค่อยกาดเอาไว้
เออถั่วแล้วก็แพ็คไว้สองชุด หมายถึงที่ลวกแล้วอะนะ
นั่นแหละพี่ก็แพ็คไว้สองชุดเหมือนกัน
สองชุดที่ลวกแล้วที่เป็นสดๆแล้วก็แพ็คไว้สามชุด จะหมดแล้วเหลือสามกล่อง รัดผัดไว้เยอะๆไง นั่นไงอะไรเห็ดตะกร้อหรือเปล่าขาวๆนั่นน่ะ
ไหน
เห็ดอะไรเล็กๆค่ะเจ้าของสวนยังไม่มาเปิดสวนเลย
ไหนเห็ด
รอก่อนค่ะ รอเจ้าของสวนก่อนฝั่งนี้เป็นของสัตว์นะคะเป็นข้าวโพดสัตว์ แล้วก็ฟักทองก็มี เคค่ะเดี๋ยวรอเจ้าของสวนมาก่อนค่อยหักกันเขายังไม่มาเปิด โน่นค่ะสุดสายหูสายตาป่าข้าวโพด แล้วก็ซุ้มตรงนี้ก็จ่ายเงินค่ะ มาสะดวกนะคะป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ลงปุ๊บเดินเข้าสวนเลย นะคะ มาคนแรกเลยนะคะวันนี้เก่งมากชนะเลย วันนี้มาถึงคนแรกข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดหวาน
นี่ไปไปข้างหลังหนุ่มรัก ไปตรงแถวหลัง
เดี๋ยวจะไปข้างหลัง พี่กัญญาบอกไปข้างหลัง ข้างหน้าคนเก็บแล้ว เนี่ยค่ะฝั่งนี้เป็นข้าวโพดหวานนะคะ
นู่นไปไกลๆ
แต่ฝั่งนี้เป็นของม้าค่ะสีแดงๆเนี่ย เนี่ยต้นแดงๆเป็นของม้า แต่ฝั่งนี้เป็นของคนค่ะ
เห็นไหมนี่เขากำลังหัก
เนี่ย นี่ค่ะเขาก็จะทำทางให้เดินแบบนี้
มาเร็วๆเดี๋ยวมันจะเหลือง
เดินแบบนี้ค่ะ อ๋อตรงนี้เดินสะดวกเนาะ ตรงนี้เดินสะดวกมากเลย
นี่นี่ใช้ได้อยู่ แต่มันเล็กผักเล็ก พวกมันฉีกเห็นไหมฉีกของเขา
ใช้ได้เหรอเมื่อกี้เนี่ย
เออใช้ได้อันนั้นเต็มอยู่ผักเต็มอยู่
เออเขาชอบมาฉีกข้างหน้า
เอาไปเดินข้างใน
ไหนฝักไหนได้ฝักไหนไม่ได้
เราดูอยู่เราดูอยู่ดูอยู่อยู่ดูอยู่นี่นี่นี่เข้ามา เนี่ย
ไหนฝักไหนได้
นี่ นี่
ไหนหักสิ
หักกินโลดอ่ะกินก่อน
แกะออกมาสิสวยไหม
สวย
มาดาถ่ายรูปให้
กินเลยเนี่ยกำลังกินเลย
หันหน้ามาหันหน้าสวยๆมา
เห็นไหม
โอ้สวย อืมฝักสวยเลยเนาะ สวยสวยสวย
แต่รีบไปข้างไม่ไม่เป็นไร
รีบไปข้างนึงเหรอ
อันนี้เดียวกิน
หักเลย หักเลย หักเลยเนี่ยแบบคนอ้วน ป่าข้าวโพดค่ะ มาเก็บข้าวโพดพี่กัญญาก็หักฝั่งโน้น ถึงแล้วก็เอาเยอะเลย ทั้งสามสิบฝัก แต่สวยข้าวโพดเที่ยวนี้สวยมาก สวยมาก มีแต่ฝักอ่อนๆ หวานมากเลยนะคะข้าวโพดเที่ยวนี้ ฝักอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเดินหามากนะคะวันนี้นนพี่กัญญาแบกเพราะว่าสูงของพี่กัญญาขาด ของรัฐได้สามสิบฝัก เนี่ยค่ะมีแต่ฝักใหญ่ๆ เนี่ยค่ะดู ดู ดูฝักนี้ ดูฝักนี้ค่ะ ดู ไม่ต้องหาเลยนะคะเพราะว่าเขาใหม่อยู่